แต่ถ้าถ้าทำมานี่เขา
สวนชมดาว
สวนชมดาว อินทผลัม อยู่
แต่จนนี่ค่ะหน้าสวนนี่ก็จะขายห้าร้อย
อุบลราชธานี
แต่บางคน
พิบูลมังสาหาร
บางคนเพิ่นก็มาตัดราคาอยู่บางทีเพิ่นเอาไปเป็นร้อยๆโลอย่างนี้นะ
สวนชมดาว จังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอพิบูลมังสาหาร
หนูหนูไม่หนู
ขายโลจังไหนครับนี่
หนู
โลห้าร้อยครับ
ทำราคาขายมาชิมก่อนเนี่ยชิมบิดจาก
โลเท่าไหร่ก่อน
ห้าร้อยครับผม
บ่ทันสุกแม่นบ่ค่ะ
สุกแล้ว
หวานกรอบ
สุกแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
สุกแล้วนี่สุกแล้วสุกแล้ว
เนื้อเยื่อแม่นบ่
เนื้อเยอะครับ เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
หวานกรอบ
มาพี่มาพี่
ใครอยากเอาไปเพาะเม็ดไปเพาะได้นะ
เป็นจังไหน
โอ้โหกรอบหวาน
เขาทาวอ
หวานห
เบิดละวอเบิดละวอ
เพราะเป็นไหม
ยังเบิ่งยังมา
เป็นไหมพ่อพ่อเป็นไหม
กว้างมา
ลูกครับมันนั่นลูกมัน
ใครละพุ่นเนี่ยมันจะบ่เบิดบ่
โอ้ยจังเราจะมีหอดหลานพุ่น
มันบ่เบิดบ่พวกนี่ไปชิมหลายจ้ะ
ตายเบาหวานขึ้นตายเป็น
เนื้อเยื่อครับ ลูกใหญ่
เราก็ไป
กรอบ
เอาบอกใครที่
หวาน
จำใครใครที่สั่งจองเราไว้ก็
ขออีกนะครับหน่วยหนึ่ง
โอ้ยหน่วยละร้อยแล้วนี่
ขออีกนะครับพ่วงหนึ่ง
โลละห้าร้อยโอ้ย
พอแล้วสองหน่วยก็พอแล้วน้ำตาลจะคนเดียวนี่
ยังไงเราก็ต้องมาซื้อของท่านอยู่แล้วแหละเพราะที่นี่มีที่เดียว
ขนาดมัน
พวกนี้เราที่แซงแรงนี่มันกำลังอันนี้
บ่แก่
มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไหนบ่แก่ต้องให้มันสุกกว่านี้มีมีอยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือแต่จริงมันต้องเดือนกรกฎาคม
สุกสุกเหลืองเหลืองซ้ำ
ปีนี้เร็วเนาะ
ซ้ำเม็ดเออเหลืองที่สุดนั่นเบิดสุกหน่วยนี่คือโอเค
บ่แล้วบ่พอได้หมดแล้วยังเขียวๆนี่จะเปิดให้เบิ่งค่ะ
มันนั้นนี่เขียวอยู่ครับ
เดียวที่มันเฮิมเฮิม
อุ้ยลูกใหญ่ครับ
เป็นก้อนหมูครับเป็นก้อนหมู
ลูกใหญ่ครับ
เอามา
เป็นไหมพ่อเป็นไหมไหน
มันต้องต้นนี้จักเปอร์เซ็นต์ห้าสิบบ่นี่มันเหลือง
อ่าเหลืองอยู่นี่ประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเนาะ
แม่น
มันต้องแปดสิบขึ้นไปเนาะ
กิโลละห้าร้อย
เก้าสิบถึงเมื่อจะขายอะไร
หยาดมัน
กรอบหวานครับ สวนหยังก่อนเนี่ย
ชมดาวอินทผลัมอุบล
ชมดาวอินทผลัม จังหวัดอุบลครับ
ผมขอรักไอ้เลย
ครับครับครับ
ทีเดียวกัน
ของแท้เลยของแท้เลย
พี่ดาวที่ละ
มามาสมจิต
พี่ดาวพี่ไหนเพิ่น
สมจิตได้ละเอาเอานี่
สวน
ไปคุณนายพ่อ
ชมดาวอินทผลัม
ครับวิทย์วิทย์
อุบลครับ
เออโอเค
นี่บ่
ใจก็มาซื้อมานี่ได้
ได้สูแล้วครับนี่บ่ครับ
ชมดาวชมดาวชมดาว
ชมดาว
ชมดาวอินทผลัม
ชมดาวอินทผลัม
ครับผม
อำเภอพิบูลมังสาหารบ้านบ้านอ่างศิลาบ่
หนูมึงเยี่ยมเลยป่ะ
บ้านเอาเครื่องเลยมาตัดแล้วบ้านตำรวจเราตัวนี้
แม่นครับ
ไอ้แจ้หงยุพล